เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับ adpok ก็จะพามาทดสอบกับสเปคคอมสเปคนี้เลยนะครับ adpok จะต่อ 2 จอเล่นโชว์ให้ดูเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคอมมันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูว่าเราใช้ CPU อะไรแรมเท่าไหร่นะครับ CPU i3 10105F 4 Core 8 Thread นะครับก็ถือว่าเป็น CPU ที่ เริ่มต้นสำหรับเล่นเกมในยุคนี้เลยนะครับแล้วก็ราคาคุ้มๆเลยนะครับ4 Core 8 Thread ยังไหวอยู่กับการเล่นเกม ในยุคนี้นะครับแล้วก็แรมเครื่องก็เป็น 16 GB 2666 การ์ดจอ 1660 Super นะครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างคุ้มเลยราคาลงมาหลายพันแล้วนะครับ ต่อออก 2 จอนะครับตอนนี้ นี่ครับจริงๆการ์ดจอใบนี้สามารถต่อได้ 3 หน้าจอนะครับวันนี้ผมก็จะมาทดสอบต่อ 2 จอให้ดูนะครับนี่ ต่อ 2 หน้าจอแบบนี้เลยนะครับใช้งานได้ลื่นไหลเปิด Discord อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเราจะเปิด Facebook ดูไลน์ก็ได้นะครับเปิดทิ้งไว้แบบนี้เลยนะแล้วก็เล่นเกมไปด้วย อ่ะเดี๋ยวเรา เข้า FiveM กัน อ้าว FiveM FiveM adpok ค้างก็ก่อนมาแล้วมาแล้วมา โอเคครับ อย่าทักนะอย่าทักนะไม่ได้เสียบไม้นะ มาดู setting กันนะครับ setting adpok ปรับ auto นะครับไม่ได้แบบ ปรับใหม่นะครับให้ตัว เครื่องคอมมันจัดการเองเลยนะครับจริงๆสเปคนี้สามารถปรับ High ปรับ Very High ได้นะครับอันนี้ก็ประมาณ Very High ผสม High นะครับ Shadow ผมปรับเป็น Normal แล้วกัน อ่ะนอกนั้นก็ตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้คนในประเทศประมาณ160คน frame rate ที่ได้ก็ประมาณ 70-80 เฟรม นี่ ก็ถือว่าเล่นลื่นเลยนะครับ นี่ ฟู ลองปิดเงากันดูครับบอกเลยว่าปิดเงา frame rate พุ่งๆ นี่ ถ้าใครชอบความลื่นไหลนะครับ100เฟรมอ่ะ นี่ ครับ ชอบแบบไหนชอบเปิดเงาหรือปิดเงาบอกได้นะรีวิวครั้งโอ้ยเดี๋ยวผิด โอ้ย โอ้ย ไม่เสียฟอร์มหมดเลยโห อุตส่าห์เก๊กหล่อมา เลยครับโอ้โหภาพสวยงามมากๆ ดูเป็นไง อ่ะทีนี้ ถ้าเราเปิด2จอนะครับถ้าจอเนี่ยไม่ได้แบบดู YouTube หรือว่าดู Netflix คือเปิดดูแค่หน้าฟีดต่างๆมันจะไม่ค่อยกินสเปคมากแต่ถ้าไปเปิด YouTube ปุ๊บ frame rate มันจะ drop นะครับแต่เนี่ยมันไม่ค่อย drop อ่ะเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวผมจะไป ที่ที่แบบคนไม่เยอะจะได้ดู frame rate ได้อย่างชัดเจนนะครับ ผมจะหันเข้าผนังแล้วกันตอนเนี้ยประมาณ100เฟรมใช่ไหมครับผมจะพับจอ ไปเปิด Google Chrome Google Chrome ผมเปิดไว้ประมาณ20กว่าแท็บมั้งเนี่ยนะครับ นี่
เค มัน
เปิดช่องพี่บังซอดูไว้ก็ได้ ไปหนึ่งนะลากมานี่ ก็ขออภัยครับทุกคน นี่ครับเปิดพี่บัง ไว้อย่างนี้เลย
มัน
เปิดไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกม จากประมาณ100เฟรมใช่ไหมครับ นี่ เหลือประมาณ90เฟรม80เฟรมประมาณนี้นะครับถามว่ามันยังเล่นได้ไหมขณะที่เราเปิดดู YouTube เปิดดู Netflix นะครับสมมติ ก็ยังเล่นได้นะครับก็ยังเล่นได้ นี่ CPU ก็ดีดมาประมาณ 85-90% เลยการ์ดจอก็ทำงานชิวๆที่ประมาณ 55% นะครับนี่แต่โดยรวมมันก็เล่นได้นะครับแต่ถ้าเปิดเงาครับลองเปิดเงาดูระหว่างที่เราเปิดดูวิดีโอใน YouTube นะครับ เปิดเงานะครับก็เหลือประมาณ80เฟรมก็ถือว่ายังได้อยู่นะ frame เนี่ยก็ยังถือว่าสูงนะครับใช้ได้เลยเนี่ยครับเปิดดูวิดีโอดูด้วยนี่ ค่อนข้างคุ้มนะครับสเปคนี้นะครับจะอยู่ประมาณ ไม่เกิน 25,000 นะครับถ้าเป็นเคสธรรมดาแล้วก็ไม่ได้บวกชุดน้ำนะครับยังไงก็สามารถทักมาสอบถามทักมาพูดคุยกันก่อนได้นะผมว่าอยากได้ประมาณไหนนะ เดี๋ยวทีนี้adpok จะลองปิดคลิปให้ดูแล้วก็มาดูว่า frame rate ตอนปิดคลิปมันจะได้100เฟรม up ไหมนะครับ เดี๋ยวไปตรงนู้นละกัน อันนี้ก็เป็นคลิป ลอง take ยาวๆเลยนะครับ หันหน้า ดูครับมันจะไม่ถึง100เฟรมนะขณะที่เราเปิดวิดีโอเดี๋ยวผมจะกดหยุดวิดีโอไว้นะครับ กดหยุดวิดีโอไว้ แล้วก็เข้าไปเล่น FiveM นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ประมาณ90กว่าเฟรมนะครับแต่แรมกินไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าผมเปิด Google Chrome แบบว่าหนักหน่วงดูดิ <laughs> กี่แท็บเข้าไปน่าจะ 30-40 แท็บเลยงั้นผมออกก่อนนะครับเพื่อลดการบริโภคแรม เข้าไปอีกรอบนึงครับ จากประมาณ15กว่าๆก็เหลือประมาณ14แล้วนะครับ frame rate ก็ อยู่ประมาณ90 ปลายๆนะครับ รอบนี้ ยังไม่ถึง100นะครับสงสัยรายละเอียดด้านข้างมันมีคนเข้ามาตรงนู้นนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเลยไป ฟาร์มกันให้ดูสักนิดนึงแล้วกัน แบบเปิดเงา นี่เป็นไงครับ บอกเลยว่าสเปคนี้คุ้มๆนะครับใช้งาน 2-3 หน้าจอในอนาคตได้สบายๆเลย นะครับ เล่นลื่นไหลครับ อาจจะมีโหลดบางช่วงนะครับเป็นปกติผมลืมหันมาอย่างนี้นะครับไปครับ โอ้ย เกือบหาย ตกใจหมด โอ้โหโอ้โหโอ้ยตรงนี้เดี๋ยวเราไป อันนี้ก่อน ไปอนอัวเขาก่อนคนเยอะดีนะครับ โอ้โหครับมีกระตุกหนึ่งช่วงนะครับ นี่ครับ60 เฟรมนะครับ70 เฟรม แค่กระตุกแค่โหลดเข้าเลเวลเฉยๆนะครับนี่ครับพอมาตอนนี้ก็ลื่นไหลเลย โอ้โหคนนี้เอฟเฟกต์เยอะจัด ตัวนี้ก็กินสเปคเหมือนกัน
Congratulations ยินดีด้วยนะ
นะไม่น่าเก็บไว้ทำปกโอเค มุมนี้เก็บไว้ทำปกดีกว่า เดี๋ยวปิดเงาก่อนจะได้แบบเฟรมสูงๆหน่อย ทำปกจะได้งามๆ นี่ขาวๆแบบนี้เลยนะครับ <laughs> แต่ภาพมันดูแปลกๆแล้วพอปิดเงา ปิดเงาไว้ก่อน ปัง นี่โอเคสวัสดีครับคุณผู้หญิง
เดินไปเก็บครับ
ไปดีกว่า ไป <coughs> เดี๋ยวเราจะไปดูที่ ขุดเหมืองกันนะครับ เป็นไงครับสเปคนี้คุ้มๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่านะรถยิงห้างๆอยู่ <coughs> ไปเลยครับใครที่ดูอยู่นะครับผมอยากสั่งประกอบคอมอยากจัดสเปคคอม adpok ก็ทักมาได้ที่เพจ adpok เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์ใต้คลิปก็ได้นะครับ จัดให้ได้ทุกงบจัดให้ทุกแบบนะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิต นะครับ รับ Shopee SPayLater ด้วยนะครับ ของทุกชิ้นนะครับมือหนึ่งประกันเริ่มต้นโอ้ย เชี่ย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 โอ้ยเกือบโดนเขาตีหัวแตกแล้ว นี่ครับ มาที่เหมือง100 เฟรม คนเยอะๆไหนๆก็มาแล้วเขาคุยสักหน่อยอุ้ย คนนั้นแต่งตัวน่ารักจังดูดิ คนนี้แต่งตัวน่ารักอ่ะ สอนผมแต่งตัวหน่อยครับสอนผมแต่งตัวหน่อยครับ แต่งตัวคิมิโนโตะโอ้คนนี้ก็ขาว โอ้ ขาวจังเลยใช้ครีมอะไรครับเนี่ย มาในเหมือง100 เฟรมอ่ะทุกคน ดูดิ คนเยอะด้วย ยังไงสเปคนี้สบายๆเลยครับ สามารถ stream ตัดต่อ อัดวิดีโอได้ด้วยนะครับคุ้มๆเลย ถ้าใครอยากได้ความสวยงามแบบนี้ก็ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะอัดคลิปลง TikTok ต่อนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครดูอยู่นะครับสนใจก็ทักมาได้เลยตามที่ adpok ได้พิมพ์ไว้เมื่อกี้นะครับ คุณแจ็คเพื่อ นะประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ